ดีครับเพื่อนๆพี่ทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับพาดู ALMERA นะครับรุ่น V นะครับใส่ชุดแต่งครบชุดเลยนะครับ รุ่นนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับใส่แม็ก LENSO นะครับขอบสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ใส่สเกิร์ตของชุด LUMGA นะครับแล้วก็ใส่เบาะหนังครบชุดเลยนะครับ ก็คือชุดแต่งทั้งหมดก็คือเรามีแถมให้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูรอบรถกันนะครับว่าสวยประมาณไหนนะครับ แต่ว่าสวยแน่นอนครับผม โอเคครับ อันนี้เริ่มจากด้านหน้าตรงนะครับ อันนี้ผมเปิดไฟหรี่ทิ้งไว้นะครับ สตาร์ทเครื่องไว้นะครับ ให้ดูไฟนะครับ ตัว V เนี่ยเดิมๆของเขาเนี่ยไม่ได้มีไฟตัดหมอกมานะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งติดเพิ่มนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงข้างหน้านิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ตรงแผงตะแกรงหน้าตรงนี้นะครับ คือมันจะมีลูกค้าเนี่ยแบบโดนเศษหินอะไรเข้าไปโดนคอมแอร์ใช่ไหมพี่ แอร์มันรั่วได้ แต่ว่าที่โชว์รูมผมเนี่ยก็จะมีใส่แผงตะแกรงหน้าให้นะครับ ให้ทุกคันนะครับ ต่อจากนี้ไปก็มีใส่ทุกคันนะครับ อยู่ที่ลูกค้าอยากใส่หรือเปล่านะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไล่มาดู ด้านข้างของสเกิร์ตนะพี่ ช่วงนี้สเกิร์ตชุดนี้นี่คือแบบ ฮอตมากนะครับ ช่วงนี้นะครับ มีลูกค้าสั่งติดแต่ชุด LUMGA ทั้งนั้นเลยนะครับ ครับสเกิร์ตค่อนข้างสวยนะพี่ ไฟสวยมากครับพี่ อ่า เดี๋ยวไปดูล้อแม็กกันครับ อันนี้แม็กเป็นแม็ก LENSO นะครับ ขอบสิบเจ็ดนะครับ ใส่น็อตสีดำนะครับ ข้อเบรกสีแดง หน้ายางเป็น สองศูนย์ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ สองศูนย์ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ อ่า ตัว LENSO เนี่ยลูกค้าเพิ่มเงินมา หกพัน นะครับ แต่ถ้าเป็นแม็กสิบเจ็ด ปกติทั่วไปอะครับ ที่ไม่ใช่ LENSO หรือนาย่าพวกเนี้ย ผมก็มีแถมให้อยู่แล้วนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ เต็มซุ้มเลยพี่ พอใส่สิบเจ็ดแล้วค่อนข้างสวยนะครับ เราไล่ไปดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า โลโก้ของร้านสเกิร์ตนะครับ อโมทิสนะครับ ไล่มานะครับ ตัวนี้ใส่กันศาสตร์เรียบร้อยนะครับ ฟิล์มกรองแสงเป็นฟิล์มกรองแสงเซรามิกของไอคูนะครับ เป็นกันความร้อนอย่างดีนะครับ ที่แถมให้ไปนะครับ ดูด้านท้ายนะครับ เนี่ย พอใส่แม็กสิบเจ็ดอะพี่มันเต็มซุ้มพอดีเลย มันค่อนข้างสวยนะครับ กับสเกิร์ตชุดนี้นะครับ ไล่มาดูนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์ท้ายให้ด้วยนะครับ นี่ครับ สปอยเลอร์นะครับ ก็จะมาอยู่ในชุดสเกิร์ตของเขานะครับ ท้ายตัวเนี้ยมันค่อนข้างดุมากครับพี่ แล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ ตอนนี้คือทางร้านสเกิร์ตเนี่ยคือผลิตไม่ทันนะพี่ สมมุติว่าพี่ทำเรื่องซื้อรถเนี่ยต้องสั่งล่วงหน้าเจ็ดวันนะครับ ก็ต้องพอเรื่องไฟแนนซ์ผ่านอะไรผ่านก็ต้องรอเจ็ดวันถึงสเกิร์ตจะมาติดได้นะครับ นี่ครับท้ายสวยมากครับพี่ รอบรถนะครับ พอดีข้างนอกฝนตกเลยต้องมารีวิวในอาคารนะครับ สวยงามครับ ส่วนพวกตัวสเปคต่างๆเนี่ยคือผมเคยทำรีวิวไว้หลายรอบแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวพามาดูพวกชุดแต่งแบบนี้นะครับ ใส่แม็ก Lenso มีเบาะหนังด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวพาดูภายในด้วยนะครับ ว่าสวยไหมนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองแล้วเนี่ย ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับ อันนี้ภายในใส่เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ แต่ว่าสีที่พี่เห็นเนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่สีแบบในโทรศัพท์นะพี่มันจะออกแดงหน่อยนะครับ มาดูตัวด้านหน้านะครับ อันนี้เราเราเปิดไฟใส่มันเลยเป็นออกน้ำตาลนะครับ แต่จริงๆแล้วมันคือแดงนะพี่ เนี่ยมันมันเป็นแดงเหมือนข้างประตูพี่เห็นไหมแผงข้างประตูตรงนู้นอะ ประมาณนั้นอะ คือสีโทรศัพท์มันถ่ายไม่ตรงอะพี่ ครับภายในก็ใส่เบาะหนังประมาณนี้ก็ฟรีให้เลยนะครับเบาะหนังก็ฟรีให้นะครับ โดยรวมนะครับค่อนข้างคุ้มค่านะครับ เดี๋ยวผมสรุปโปรโมชั่นให้นะครับ ราคารถคันนี้นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวรองท็อปนะครับ ค่อนข้างคุ้มนะครับ เพราะว่ามีกล้อง สี่ ตัว มีระบบเบรกอัตโนมัติให้นะครับ แล้วก็ชุดแต่งที่เปลี่ยนทั้งหมดคือเราจะแถมให้เลยนะครับ สเกิร์ตเนี่ยเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นแบบ LUMGA ไดหกแปดหรือไลแคนอะไรพวกนี้เลือกได้หมดนะครับแม็กสิบเจ็ดก็มีแถมให้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Lenso หรือนาย่าพวกนี้เพิ่ม หกพัน แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เบาะหนังก็มีให้นะครับ แล้วก็พวกประกันชั้นหนึ่งจดทะเบียนพรบพวกนี้มีให้ครบหมดเลยนะครับ พวกกันสาดถาดท้ายนะครับ กล้องติดหน้ารถมีให้ครบเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับจะมีโปรโมชั่นนะครับ ดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวพี่ๆลองกดหยุด stop ดูนะครับ แล้วก็ลองดูว่าสะดวกดาวน์เท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่แบบนี้ก็มีนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็พาดูรอบรถนะครับ แต่งครบสวยๆนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับถ้าเกิดว่าพี่เพื่อนๆนะครับ สงสัยเกี่ยวกับสเปครถหรือว่าราคารถตรงไหนนะครับ โปรโมชั่นของรถก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ หรือโทรมาถามผมหรือทักไลน์มาหาผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมตอบให้นะครับ ว่าจะผ่อนดาวน์เท่าไหร่มีอะไรแถมบ้างนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ